สวัสดี สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน โอ้ย เจ็บก้น พี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อนี้ก็สิมาเข้าครัวอีกแล้ว ทำอาหารปลาหมึก พี่น้อง ไปซื้อปลาหมึกตั้งแต่วานนี้ มื้อวานนี้ไปตลาดไปเซโน แล้วก็เลยมานาทราย พออยู่นาทรายเพิ่นลงตลาดแลงก็เลยแวะซื้อปลาหมึกมา มาผัดกะเพรากินมื้อเช้า กินกับข้าวหุง แล้วก็มันเหลือบักหลายแหละ เพราะซื้อมาตั้งโลนึงเกือบ 2 โล ผมก็เลยสิมาลวก แล้วก็ตำแจ่วส้มๆ สู่ปู่กินพี่น้องเอ้ย พอแล้ว บักนาวสองหน่วยพอไง
แข็งแล้ว
บ่แข็ง เอามา
แข็งก็มีน้ำ
แข็งก็มีน้ำอยู่ ถ้าเบิ่งเด้อ เปลือกมันแข็งซื่อๆ นะ มา อันนี้
ได้ยัง มาได้ไหม สิว่าไง
นี่พี่น้อง ปลาหมึกก็ได้ เป็นแบบปลาหมึกโตมันบ่นี่แหละ โลละ 35,000 ซื้อหม่องโลปลายแหละ จักเพิ่นจะเอา 49,000 ข่อยก็เป็นจุกท้องพี่น้องเอ้ย สักยามื้อนี้ผู้ที่สามเข็มล่ะ จนก้นนี่นุ่มเน่าเบิดละ จนซักเส้นแหละ เป็นจักเป็นหยัง เป็นลำไส้บางบ่ หรือเป็นอะไรก็บ่ฮู้ กินอิหยังลงไปก็เจ็บ กินอิหยังลงไปก็เจ็บ ก็จุก นี่ฮะ สิมาซอยปลาหมึกซะก่อน ซอยแล้วก็ลวก เฮาบ่ได้ย่างพี่น้องเอ้ย ย่างมัน น้ำมันหยาด แล้วก็มันบ่ค่อยแซ่บเพิ่นว่า มันส้มอีก แต่ว่าเฮาจะต้ม
มันบ่คืออันหนวดมันนะ ย่างบ่ต้มหนวด
หนวดมันย่างแซ่บเนาะ อาหารทะเลได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย อาหารมาจากทะเลพุ้น น้ำจืดบ่ได้มีดอกปลาหมึกนี่ ต้องมาจากทะเล ได้อยู่บ่ มันส้มอยู่ได้เนาะ น้ำก็ฟดตะเฮิงได้ ยังบ่ทันได้ซอยปลาหมึกแหละ ปลาหมึกแช่ช่องฟรีซพี่น้อง แล้วมันแข็ง ใส่ช่องฟรีซไว้ตั้งแต่เอามา คันบ่ใส่ช่องฟรีซพะยามันเน่าเลยซะ บัดสิเอามาเฮ็ดกินบัดนี้มันก็ซ้ำยากได้กินแหน่ ว่ามันแข็งแฮงเด้ ลวกแล้วก็แหละน้อยๆ หนึ่งได้นี่ นี่พี่น้อง ปลาหมึกซอยได้แล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้ลวกเลย เดี๋ยวสิเอามาลวก ปลาหมึกนี่มันเป็นสัตว์ที่บ่มีเลือด ข้อยเห็นเพิ่นกินดิบก็หลาย จุ่มแจ่วกิน แต่ว่าข้อยกินบ่ได้ดอก มันเมือกหลายข้อยว่า ลวกจักหน่อยพอให้มันหดๆ เข้านี่ก็กินได้ละ ตำแจ่วส้มๆ พี่น้องเอ้ย ตำแจ่วส้มเขาก็หาบ่าวทูนี่มาเลยเด้
แม่ไปดิ อ้าว
มาแต่สิเลยบ่าว สิตำแจ่วก่อนพี่น้อง หมากพริกนี่ก็เก็บมาจากต้น บ่ได้ซื้อหมากพริกแดงนะ หมากพริกนี่ก็แดงเผ็ดแฮงแท้ได๋นี่ จนออกฮ้อนเบิดแล้วก้นหลากนี่ ให้กินกระเทียม ต้องใส่กระเทียม ผงชูรสพี่น้องเอ้ย แป้งนัว ใส่หลายก็แซ่บหลายอันนี้
นี่ เข้าแล้วแม่เนี่ยนะ เข้าแล้ว
ลูกชายเขาฮ้องกะกากะกาอยู่นอก จะเข้ามานำ ปูเอาพี่น้องเอ้ย ปูเอาลูกชายให้ เรียบร้อยแจ่ว มีแต่บีบหมากนาวแล้วก็ใส่น้ำ แต่พี่น้อง แจ่วก็ได้ แนวเอาฮ้อนโทะ เป็นนำข้อยกินเผ็ดหลายแหละ จั่งเจ็บท้องอยู่หั่น อุ้ยใส่มะนาวก่อนพี่น้องเอ้ย
เป็นเพชรเล็กน้อย
มะนาวนี่ต้องสม หรือว่าแม่นแจ่วนี่ต้องสมนะจังเข้ากัน
หนังแบบลมมันคือเย็น ไป หนังตั้ง แต่ตั้ง เอาไปเลย ไปแล้ว
แต่ว่าเอาส้มโอมาใส่บ่คะ บ่สมเนี่ย บ่สมคักมะนาวบ่ได้ ป้าแต่เธอแจ่วพี่น้องไอ้แดงจะคืน หืม
พอแล้ว มันตีไปจากนอน รีโมทเลยครับ
ซีมก่อน เบื้องขอลองซีมมันก่อน พี่น้อง แจ่วก็คัก แจ่วสมๆ อร่อยจริง บ่ได้ตัว
โอเค โอเคไป เอาตู้ก็เสร็จแล้ว ทำแล้วไอ้ปิงแล้วนะไอ้ปิงทำ เนี่ย เดี๋ยว เราหลานแรง
เดี๋ยวเราให้ฝนจักหน่อยจังสิป่งพี่น้อง มันหดเข้ากว่านี้ก่อน
เอาเยอะ ใจเอา
ไฟก็จนสิเบิดแหละเพราะว่า
ก็
ล้างไว้แตะหึงซ้ำซอยปลาหมึกแล้วก็จนทานจากเบิดแหละ
จับหำตัวเหี่ยว ตัวเหี่ยวไป แต่เพื่อนเนาะ
โอเคพี่น้องสุกแล้ว
เริ่มยังละฮะ
ปลาหมึกของเฮา โอ้อายทวนทวน เดี๋ยวแบตจะมันรับขอพลังงาน
รับ
เออ
ไปดอกมันเป็นลาย ลาย มันเป็นดอกเป็นตุ้มตุ้มตุ้มลงนี้ คอยกับโบราณแบบนี้นะ มันเป็นดอกไผ่ดอกมันได้ มันเห็นมันบาดต้น บ่บาด เนี่ยนะ
ครับ เดี๋ยวครับเอ้ย
ว่ามันจกมันเลย เข้าไปได้นะแล้วเขาได้นะ
เขาเมื่อไหร่แม่ ปวง
ขี่รถมาเอา
<laughs> ผักอีนี้พี่น้องเลย ซิมซิม
มาพี่กินมาพี่ เออมันกิ้งไปปุ๊บมันนำ น้ำขนาด ไปจนแก่เลยนะทำน้ำให้
เฮ็ดไปจังอันนั้น
ไปทั้งไหนน้ำทั้งนั้น
เดี๋ยวจะให้เบิ่งลูกชายพี่น้องเอ้ย
ต้องเอามาบาน
เฮ็ดไปจังอายเอ้ย
มันน้ำนั่นนะ
น้ำกระป๋องบ่ได้เนี่ย
ป่านนี้เห็นแม่
บ่มากะยาบ่มากะยา
เห็นแม่ป่ะ มามามา
ออกน้องพูดไป ให้ปูเอาพี่น้องเอ้ย
มันเบิดกันนะเลยบอกอ๋อ
เหมือดคักได้เหมือดเติมไปได้6 โมงบ่ายละ ให้เตารีมือเอาเข่าก่อนพี่น้องบ่ ได้มีเข่า
เออหนึ่งอยู่พุ่น ผมมีอะไรหนึ่งอยู่พุ่น
เพราะหนึ่งอยู่พุ่นได้พี่น้องเอ้ยให้บ่ได้หนึ่งอยู่พี่
หนึ่งอยู่เพื่อนนะ
ให้ปูเอาลูกซ้ายพุ่นลือแห้งลูกซ้ายก็ได้
เต้นแล้วอยากได้แล้ว
โดดดอโดดดองพอโตแล้วสิขี่รถเมื่อป้าได้ พอโตสิเมื่อป้าได้เด้อ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย
มาพี่กิ๊
นี่ เจ้าฝนสิตกกับบ่ตก
พี่กิ๊ พี่กิ๊
เพื่อนก็อยู่ตัวหนาวัดโหลนคักแน่
เป็นลงขายเครื่อง คนไอ้บุญใหญ่ใช่ปะพ่อ